แน่เที่ยงนี้จะมีคนมาชวนคุณไปกินข้าว ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่ดูเหมือนว่าเที่ยงนี้จะมีคนชวนคุณไปกินข้าว อ่ะขอดูพลังงานหน่อยทำไมถึงจะชวนกันล่ะใครกันนะที่จะมาชวนคุณอ่ะขอดูพลังงานหน่อยค่ะ ว้าวต้องบอกเลยคนคนนี้เขารุกหน้าจีบคุณตั้งหน้าตั้งตาเลยทีเดียวนะนะเออดูเหมือนว่าเขาแสดงตัวออกมานานแล้วนะว่าเขาจีบคุณคนคนนี้คนที่จีบคุณคนที่เข้าหาคุณบ่อยๆนะคนคนนี้เขาจะมาชวนคุณไปทานข้าวค่ะในเที่ยงนี้นะอ่ะขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยคนคนนี้นะรู้สึกอย่างไรทำไมถึงชวนกินข้าวอย่างไรอ่ะขอดูพลังงานหน่อยสิดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะว่าเขาจะไม่รอละนะเขาจะไม่รอและหลังจากที่เขาอาจจะทำนิ่งเฉยนะสืบค้นประวัติคุณอยู่นานนะหรือส่องคุณมานานนะคะแล้วก็ยังไม่เคยมีโอกาสที่จะได้คุยกับคุณสักทีเที่ยงนี้จะพาเด็จศึกนะมีโอกาสว่าจะชวนคุณไปทานข้าวเพราะว่าจะแสดงตัวแสดงตนแล้วว่าจีบคุณ นะคนคนนี้นะเป็นใครอย่างไรขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยได้ไหมนะโอ้ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะหนึ่งมีโอกาสที่จะเป็นคนถ้าไม่รุ่นราวคราวเดียวกันนะก็เด็กกว่าแก่กว่าไม่มากนะอาจจะเป็นเพื่อนที่เรียนด้วยกันมานะหรือทำงานด้วยกันก็แล้วแต่ และที่สำคัญที่สุดมีโอกาสเป็นคนเก่าๆใครเก่าๆอาจจะเป็นแฟนเก่าคนคุยเก่านะหรือคนที่เคยเคยคุยกันมาก็ได้นะหรือคนที่เพิ่งอกหักมาคนที่เพิ่งจบความสัมพันธ์เก่าๆเดิมๆมาแล้วก็มีแววว่าเขาจะมาคลิกกับคุณและรู้สึกดีกับคุณแล้วก็อยากจะชวนคุณไปกินข้าวหรือคุณกับเขาอาจจะเพิ่งเคยเจอกันเมื่อไม่นานมานี้อาจจะเดินทางอะไรบางอย่างหรือเข้ารับอบรมเอ่อเข้าทำงานหรือว่าเจอกันโดยการเดินทางอะไรบางอย่างมาเมื่อไม่นานมานี้อ่ะนะคุณเพิ่งเจอเขาเมื่อไม่นานนี้แล้วเที่ยงนี้เขาก็จะมาชวนคุณไปกินข้าวค่ะเออนะอ่ะขอดูพลังงานหน่อยหลังจากทานข้าวแล้วบรรยากาศมันจะเป็นยังไงบ้างอ่ะขอดูไปถึงจุดนั้นเลยแล้วกันนะโอ้โหดูจากพลังงานตรงนี้ ต่างคนต่างเขินๆเนาะนะดูจากพลังงานตรงนี้ต่างคนต่างเขินๆอาจจะมีโอกาสที่การไปกินข้าวกันครั้งนี้เป็นความลับเหมือนกันนะ ดูเหมือนแอบแอบเหมือนกันนะแอบแอบไปกินข้าวกันสองคนนะแล้วก็ต่างคนต่างจะนิ่งๆเก้อๆเขินๆกันนิดหนึ่งอ่ะแล้วหลังจากกินข้าวแล้วความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างไงต่อไปขอดูพลังงานหน่อยโอ้โห ต้องบอกเลยนะหลังจากทานข้าวแล้วนะ มีโอกาสว่าเสน่ห์ของคุณมันจะโดนโดนอกโดนใจเขารุนแรงมากขึ้นดึงดูดเขามากขึ้นทำให้เขารู้สึกว่ายิ่งรักยิ่งหลงยิ่งหลงเสน่ห์คุณมากขึ้นกว่าเดิม โอเคเที่ยงนี้เตรียมตัวจะมีคนมาชวนไปกินข้าวนะเออนะใครรับทำนายอย่าลืมพิมพ์รับทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเซฟไว้ฟังเพื่อรับพลังงานแล้วก็ดึงดูดให้เขามาชวนคุณไปกินข้าวในเที่ยงวันนี้ยินดีด้วยนะคะ